พรุ่งนี้จ้า บักออทิสร้องเพลง โอ๊ย บักห่านี่เนาะ จักกะสิเอียง ตื่นมาเจอพอดีเข้ามาก็กดให้ก่อนเลยจ้า ชัดดีนะไม่เป็นอะไร โอ้ มาให้กำลังใจทุกวันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ชิดชนกนะคะ เอ่อ เบิ้งได้ดีจ้าผอเบ้ามาโลด ถาฟังอยู่ เอ่อ หมุน
เมาร้องหลงคีย์แล้วน่าจะมีดราม่าพรุ่งนี้ ชอปเปอร์เลยเหรอ ชอปเปอร์นางเมาด้วยเหรอ ชอปเปอร์นางเมาเหรอ ปกตินี่นาง ชอปเปอร์นางจะเป็นคนที่ จริงจังกับงานมากเลยนะ ถ้านางถ้านางเมานี่แปลกนะเอาจริงนะ ชอปเปอร์นางเป็นคนที่แบบว่า งานนี่แบบเป๊ะเป๊ะเลยนะ มาแอบฟังแม่ทุกวัน วันนี้ชอปเปอร์พลาดแม่อุ้ยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอแม่ กินไปหลายแก้วมากอู้ เป็นข่าวจริงจิแม่เขาว่ามีคนขอมาขอเจรจาแมนบอกแม่อ๋อยังไม่มีใครมาเจรจาค่ะ ใช่หลายเป๊กเติบอู้ เอ่อเขาคอชัดแจ๋วค่ะผอ ดื่มไปหลายดื่มอยู่ขออยากฟังเรื่องอันมื้ออื่น <laughs> ดื่มหน้าเวทีเยอะพรุ่งนี้ศาลจังหวัดอะไรคะขอนแก่นค่ะ ใช่ค่ะเมาหน้าเวทีให้น้องดื่มไม่มีผสมเลยโอ้ย โอ้ยบักหลาบักหลาคำแพง เนี่ยการดื่มหน้าเวทีนี่ต้องต้องระวังนะต้องต้องระวังมากเข้าใจอยู่ว่าอยากแบบ อยากอยากแบบ อยากอยาก entertain เอออยากได้เงินมันก็อยากได้เงินเลยเนาะแต่ว่ามันก็ <coughs> ไม่อยากทำร้ายจิตใจแบบคนเขาอุตส่าห์เอามาให้อะไรอย่างเงี้ย เมาจริงค่ะผู้ใหญ่บ้านว่าเลย เหรอแม่ ตาย ลูกช็อปเปอร์ฉัน ลูกช็อป <laughs> ลูกช็อปลูกช็อปกลับมาแล้วค่ะผอเลิศตาจ้อยเตือนเลยแม่ป๊าด เมาจริงค่ะ เอ่อชอบนอนบ่หลับถ้าเป็นคือผอเบ้าสงสารตาจ้อย จะมีคนดี แม่เรายังไม่รู้ค่ะเรายังไม่รู้เพราะว่าพรุ่งนี้ถ้าศาลรับก็ก็ก็ดีไปแต่ถ้าไม่รับก็ ถ้าไม่รับก็คือก็ <laughs> หลุดนิดนิด เอฟ ซี หน้าเวทีให้กินหลายแก้วแล้วจ้ะ โอ้ต้องระวังนะต้องระวังนะเอาจริง ตอนนี้ดูได้บ้างไม่ได้บ้างโอ้ยเยอรมันก็หมุนจ้ะ วิแม่ ใจหายเลยบอกว่าลูกช็อปเมาเนี่ย โอ้ห่วงเรื่องการดื่มหน้าเวที มาก็เลย งานเด้อลูกเด้อตาจ้อยบอกใช่ คือเหล้าเพียวหนักอยู่ถ้าดื่มติดต่อกัน เหล้าเพียวอ่ะถ้ามันกระดกไปหลายหลายหลายช็อตอะ เวลามันจะเมานะมันจะมาแบบปั้ง มันจะมาแบบปั้งเลย เออถ้ามันกระดกเร็วนะ มันกระดกเร็วอ่ะแต่ถ้าถ้ากินแบบช้าๆถ้ากิน เป๊กสองเป๊กแบบเวลาห่างกันเยอะๆอ่ะอันนั้นน่ะมันจะเมาช้าแต่ถ้าแบบเป๊ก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 โอ้ เวลา เวลาเมามันจะมาแบบ ทีเดียวเลยแล้วมันจะแล้วมันจะหลุดมันจะหลุดไปเลยนะ มันสิหลุดเลย เพราะว่าเคยเป็นนะแม่แบบดื่มดื่มไอตอนดื่มไม่เท่าไหร่นะดื่มดื่มแล้วพอมันมานะแม่ อุ้ยมันมันมัน ร่างกายมันเหมือนจะแตกอ่ะมันเหมือนจะมันเหมือนจะตุยอ่ะมันแบบอืมมันแบบ เลือดสูบฉีดทุกอนูแบบ อุ้ยมันเหมือนจะตุยอ่ะเอาจริง ร่างกายมันมันแบบ มันแบบหนักหนักนวงนวงมัน อู้ ฉันเคยเป็นอยู่แบบเวลามันดื่มเร็วไปหน่อยอ่ะมันดื่มเร็วอ่ะ ดื่มเร็วดื่มหนักอ่ะ โอ้ฉัน บัดนี้ฉันสิตาย ก็เลยแบบจำจำไม่เป็นบทเรียนว่าอย่าดื่มเร็ว บอกไม่ถูกนะแม่ใช่มันมันมันเป็นอาการที่บอกไม่ถูกอ่ะ รู้แต่ว่ามันมันเหมือนเหมือนเหมือนมันจะตุยอ่ะแม่มันเหมือนมันจะตุยเหมือนมันแบบ เลือดลมมันแบบมันวิ่งเร็วมากอ่ะแล้วแบบ อู้มันมันมันต้องหยุดพักมัน คือถ้าใครเป็นแบบนี้คือต้องดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำอ่ะ ดื่มน้ำ คือเนี่ยอาการแบบเนี้ยคือ ถ้าดื่มเยอะเกินไปมันสามารถทำให้ตุยได้นะเพราะแอลกอฮอล์แบบมันสูบฉีดแบบมันมันมันแรงเกินอ่ะสามารถทำให้ตุยได้นะ นั่นแหละก็เลยก็เลยเข้าใจว่าคนที่ดื่มแบบดื่มหนักๆอ่ะดื่มดื่มดื่มกระดกกระดกกระดกอ่ะ คือมันสามารถทำทำให้ตุยได้ณเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะ จริงค่ะพอจริงพอเคยเป็นสองสามครั้งนะโอ้ยตายแบบ เดี๋ยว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  เพื่อนเพื่อนวิ่งไปหาน้ำแบบกินน้ำกินน้ำกินน้ำอย่างเงี้ยโอ้ย สิตุยก็อย่างนี้แบบทรมานมาก อืม ชอบหลุดจริงคืนนี้โอ้เดี๋ยวต้องไปหาเบิ่งได้ป่ะนี้ผอไม่ต้องพูดนะคะเรื่องสารเดี๋ยวเขาจะเอาไปทำ แบบเราพูด ติดติดกันเลยเกิดแต่กับช็อปเปอร์ช่วงนี้ เออมันหนักๆบอกไม่ถูก สงสัยต้องเข้าห้องเย็นแน่นอนก็ต้องเข้าแหละต้องระวัง แล้วเมื่อกี้กะร้องชนกันไปหมดจนนักดนตรีเริ่มใหม่เลยผอป้าด โอ้ยชอบเอ้ยชอบชอบเอ้ย โอ้ยชอบลูก ตาจ้อยห้ามดื่มไม่ใช่เหรอระวังเขาวางยานะตามที่ออกค่ะใช่ผอก็งงว่าเอ๊ะเขาก็ห้ามไม่รับดื่มหน้าเวทีนี่ แต่แต่เหมือนพอแรกแรกแรกๆก็ปฏิบัติไงแต่พอหลังๆก็ เริ่มรับอ่ะเออเท่าที่เห็นนะ แรกๆนี่คือไม่รับเลยนะ หลังๆนี่รับเอารับเอาเลย เอ่อปกติเสียงนางไม่ค่อยไหล เอ่อหลงคีย์ชอปเปอร์ตั้งแต่ฟังมาวันนี้นางต้องจำไว้เป็นบทเรียนอย่าพลาดแบบนี้อีก ทุกคนมันต้องมีเวลาที่ที่พลาดเชื่อสิ อย่างเห็นไหมเจนนี่เจนนี่พลาดไปแล้ว รอบรอบนี้ชอปเปอร์ คอยคอยดูนะรอบหน้านี่จะใครเออ เออ ยืนบอยูแล้วเมาคัก มันมาแบบ อย่างนี้ไง นางก็เลยแบบไหลไปเลยอ่ะ เออนั่งนั่งดื่มนั่งดื่มไหลมันก็จะไหลไปเลย ครูต้องจับตลอดเลยโอ้ คอยเข็ดเลยพอ จริงพอเข็ดเลยนะขนาดว่าเข็ดนี่ยังเป็นตั้งสองสามครั้งนะ ที่เราดื่มแบบเราดื่มเร็วอ่ะเราดื่มเร็วเกินไปแล้วร่างกายมันมันเหมือนมันรับมันรับไม่ทันอ่ะ อู้สิเป็นสิตาย อู้ ครูชินจังได้ประคองเอาโอ้ยตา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 ยช็อปเปอร์เอ้ยช็อปเปอร์เอ้ยลูกเอ้ย โอ้ยบักลา เออยี่หลีติแม่น้องทรงตัวบ่อยู่เลยบ่แม่นี่ไงแม่แม่ที่ว่าไปดูมาเขาบอกช็อปเปอร์ทรงตัวไม่อยู่ร้องเพลงไม่ตรงคีย์เลย ถือผู้ใหญ่บ้านตำนี้ อีก โอ้ยตายตายดื่มแบบนั้นช็อกได้นะใช่มันช็อก ถ้าดื่มแบบนั้นมันจะช็อกเลย แล้วถ้าได้เยอะกว่านั้น feel แบบไอ้นั่นน่ะ จำได้ไหมที่ว่าออกข่าวไปที่ดื่มดื่มไปขวดนึงแล้วตุยอ่ะจำได้ไหม คนนั้นอ่ะ ที่เอ่อที่ชอบทำคลิปเอ่อคลิปเอ่อเฟซบุ๊กอ่ะ ที่ว่าเป็นเหมือนตัวตลกอ่ะแล้วก็ดื่มเขาจ้างจ้างให้นางดื่มขวดหนึ่งอ่ะแล้วนางดื่มขวดหนึ่งแล้วนางตุยเลยอ่ะ จำได้ไหมเคสนั้นอ่ะเป็นแบบนั้นแหละ ร่างกายเขาเรียกร่างกายอ่ะมันมันรับไม่ทัน แล้วมันตุยได้นะ หนักอยู่นะจนตัดไลฟ์เลยอู้ น้องอีหยังน้อลืมชื่อ ไม่รู้จำไม่ได้ เลสเตอร์จำไม่ได้อะน้องที่แบบดูดูไอ้ที่ว่า ชอบเล่นคลิปแล้วเป็นตัวตลกของคนอื่นน่ะ เออแต่แต่จำจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรอ่ะ แต่แต่ที่ออกในข่าวอ่ะน้องดื่มดื่มกลมดื่มเหล้ากลมหนึ่งแล้วตุยเลยอ่ะ แบงค์เลสเตอร์เออใช่แบงค์เลสเตอร์ นั่นแหละ นั่นละ เพราะฉะนั้นดื่มเพียวๆแล้วดื่มเร็วๆเนี่ยอย่าหาทำ อย่าหาทำ ตุยจ้า ฉันเคยมาแล้วเคยมาแล้วแล้วรู้สึกว่าอู้มันมันมันสิตุยอีหลีในร่างกายมันแบบมันสิตุยมันมันมันอธิบายไม่ถูกอ่ะ อืม ใช่ใช่ข่าวใหญ่ช็อป ยังยืนเซแล้วพออุ้ยช็อปเอ้ย นั่นแหละครั้งนี้ต้องจำไว้เป็นบทเรียนนะช็อปนะ มีหน้าล่ะกะ ว่าอยู่ตอนช็อปร้องข่อยว่าร้องไม่เพราะเลยออกมาดูผอนี่แหละ เอ่อต้องเสนอค่ายไปว่าถ้านักร้องเมาเริ่มไม่ไหวแล้วต้องให้ลงเวทีเพื่อภาพลักษณ์ด้วย save ศิลปินด้วยใช่ เอ่อไลฟ์ค่ายค้างไม่เกี่ยวเลยจ้าอ๋อ พอจบพยบรีบเข้าเลยพอ ร้องในผับต้องระวังใช่ต้องระวังนะเอาจริง ดูแล้วเมาจนบอสพูดว่ากินบ่เบิงจะของ อันตรายมากเลยช็อกได้นะ คอนของช็อปแท้ๆ ใช่ เป็นคอนของนางเนี่ยต้องนางยิ่งต้อง ต้องเรียกว่าอะไรอะต้อง เดี๋ยวต้องรอดูว่า นางเมาเนี่ยนางเมาเพราะ เพราะโดนนางเมาเพราะดื่มเยอะหรือว่านางเมาเพราะโดนของไหม ต้องระวังนะ เวลารับรับดื่มมันต้องระวังนะเอาจริง เนี่ย นางโดนยาไหม คือนั่งรับนั่งรับไลฟ์วันนี้ ใช่อยู่ดีๆตัดไลฟ์ไปเลยพอ ลูกเขาตุยกะสิยากอีกแล้วเนาะตัดจ่อยเอ้ยก็ยากนั่นเลียว เออ ต้องห้ามดื่มเลยเด็ดขาดถามว่าดื่มได้ไหมมันดื่มได้แต่สักสองสามช็อตอะไรเงี้ยแม่สองสามช็อตพออย่าไปดื่มเป็นสิบช็อตนะถ้าสิบช็อตนี่มึงช็อกหน้าเวทีอ่ะเอาจริงมึงช็อกอ่ะ จนพยบเตือนออกไลฟ์เนาะพอ ดื่มเยอะวิเชียนให้กินเยอะด้วย จะโดนพักงานหรือผอสงสารเหมือนกัน โอ้ยตาย ไม่รู้ เอ่อชอบเอิ้นเอาเหล่าจากหน้าเวทีเยอะเด้อวันนี้โอ้ยตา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 ย ชอบเอ้ยลูกเอ้ยไม่น่าดื่มเลย เบิดสภาพเลยวันนี้ชอบช้าน ยกหลายอยู่เด้อชอบวันนี้ดื่มเยอะจริง นี่แหละเนาะ อันอัน คือในมุมของการทำงานน่ะมันพลาดพลาดอยู่แล้ว แต่เรามองในมุมอีกมุมหนึ่งนะ มองในมุมอีกแบบ เด็กหน่อยมันอยากได้เงินนะแม่ เด็กหน่อยมันอยากได้เงินแบบเขาพันพันใส่แก้วมาพันหนึ่งหาแก้วก็หาพัน สิบแก้วก็หมื่นหนึ่ง มันก็มันก็คงล่อตาล่อใจเด็กอะเนาะ เอาแก้วนี่ห้าร้อยแก้วนั้นพันหนึ่ง คือคือก็เข้าใจไอ้ช็อปมันนะแต่ แต่ เออ แต่ว่ามันมันมันเขาเรียกว่าอะไรอะมัน คือถ้าจะให้ดีนะแม่แม่ ทางร้านเขาน่าจะมีแบบดื่มที่แบบ เป็นของของศิลปินโดยเฉพาะอะ คือแบบ เป็นดื่มที่มันไม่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 เป็นไม่ผสมเยอะอะอะไรแบบเนี้ย คือมันมันอันตรายนะมันอันตรายจริงๆเขาใส่ยาให้ไหมเคยเห็นข่าวน่ากลัวนะ ใช่บางคนเขามีเทคนิครับมาแล้วอมไว้ในปาก แซงมาดื่ม ตามแค่คายใส่ขวด ใจเย็นๆนะคะคนที่ยังเข้าไม่ได้ออกแล้วเข้าใหม่ สวัสดีลูกเลดี้แม่ดูลูกบิ๊กเพิ่งมา แม่นแม่เป็นห่วงเรื่องแบบนี้ต้องระวังมีผู้หวังดีและคิดลบกะมีเรื่องดื่มหน้าเวทีใช่วันนี้คนน้อยเพราะเข้าไม่ได้กันเยอะ แต่เขาว่าได้กันหลายอยู่แม่ ขอยาบอหน้าเครียดเลยเดินลงเวที โอ้เครียดสิ มันเป็นนามันเป็นนาเป็นตาเด้ เพราะ เอาจริงเอ่อผู้ใหญ่บ้านนะเวลานางทำงานเนี่ยนางนางจะซีเรียสกับงานนะ นั่งบ่ได้เล่นๆคือจังตอนนั่งเล่นนั่งก็เล่นนะแต่การทำงานอ่ะต้องเป๊ะด้วยร่างกายเรามันจะมีจุดหนึ่งเวลาเหนื่อยสะสมพอดื่มไปมันจะเมาลึกและภาพตัดไปเลย จริง เวลาเราเหนื่อยๆนะเวลาเรา ดื่มอ่ะมันเมาเร็ว คนดูก็ไม่เห็นใจนักร้องบ้างเลยให้ดื่มเพียวๆโหดเกิน ก็คนดูไงคนดูก็เมา อืมคนดูเข้ามาสนุกไงแม่เขามาสนุกเขาเขาไม่ได้คิดว่านักร้องจะอะไรไงนะเขาเขามาสนุกไง เลยจะได้พักผ่อนยาวอยู่บ้านคือสิแมนอยู่ คือสิแมนอยู่คือสิได้พักงานนี่แหละ เดี๋ยวออกงานคนเดียวจะ ไม่มีคนห้ามชอบเอ้ยนางจะจำเป็นบทเรียน แก้วช็อตเล็กๆพอทนแก้วใหญ่แน่เลยอุ้ย อู้ไม่สมควรนะ ไม่เคยเห็นด้วยเลยเรื่องการดื่มหน้าเวทีกลัวพลาดมากที่สุดเหล้าเปลี่ยนนิสัย ใช่ เอ่อการเป็นดารานะเอาจริงรับพวกเนี้ยหน้าเวทีเนี่ย คือ อืม งดเว้นไปเลยเดี๋ยวโดนวางยาเอาจริงๆบางทีไม่รู้ว่าเขาผสมอะไรให้เรากินก็นั่นแหละมันมันอันตรายนะ เอ่อเครียดรอบสองเพราะเรื่องการดื่มซ้ำครั้งที่สอง สองครั้งเหรอ เอ่อ ช็อปเปอร์ลิ้นรัวๆมีช็อปเปอร์ดื่มคนเดียว แม่แมรี่เย้เข้าฟังได้แล้วโอเคแม่จ๋าถ้างานเยอะพักผ่อนน้อยแล้วไปดื่มมันทำให้เราเมาง่ายมากใช่ถ้าร่างกายเราไม่พร้อมอ่ะ เวลาเราไปดื่มมันจะเมาก็เหมือนตอนที่เราไม่ได้กินข้าวอ่ะแม่เวลาเราไม่ได้เราไม่ได้กินข้าวแล้วเราไปดื่มอ่ะมันก็เมาเร็ว เมาเร็วอีหลี เออสองจอจัดไปโตเกียวไปด้วยที่ตะวันแดง กลัวจะเป็นโรคซึมเศร้าอีกจัง คือนางก็รักษาอยู่นะตอนนี้นางรักษาอยู่นะโรคซึมเศร้า เนี่ย อาการมันก็ดีขึ้น แต่ นางจะ ดาว นางจะดาว ได้เหรอ พรุ่งนี้ต้องโทรไปหาลูกชายละ เออโทรไปได้อีก <laughs> มันมัน มันเป็นเพจเออโทรไม่หาโทรไม่ได้ <laughs> เออ ครั้งที่หนึ่งน้องจอ ครั้งที่สองน้องท็อป ถ้าเอาครั้งครั้งแรกก็เจนนี่ไงครั้งที่สองก็ช็อปเปอร์ แต่ก่อนไม่มีนะ เดี๋ยวนี้มีพฤติกรรมเลียนแบบ คิดว่านางเห็นเงินแล้วนางอาจจะอยากได้ไงเด็กเนาะเด็กมันหาเงินนะแม่ เออ เหล้าในร้านเหล้าไม่ใช่ดีนะคะ แก้วต่อ แก้วก็ต่อจากคนอื่นแต่ปกติแล้วค่ะอ้าวพอทุกคนดูได้ดูได้ทุกคนเลยอะ เจนนี่ไม่กล้าดื่มเลย เออสงสัยนางจำเอาจำสิ <laughs> เป็นผอพอก็จำอะ เอ่อยูริยังแซวช็อปเปอร์อยู่น้ำเปลี่ยนนิสัยเป็นตามยูริพูดเลย ทุกคนน่ะ ดื่มเหล้าแล้วจะเป็นคนคนเก่ง จะทำตัวแบบกร่าง ทุกคน ไม่ไม่มีใครไม่ทำ หมดพอโดนเหล้าเข้าไป โอ้ยเบาหลายกว่าคนนั้น กว่าป้าข้างบ้าน ผู้ใหญ่บ้านเราเขาก็แก้วนะแต่แก หันหลังแกแค่จิบ ตลอดใช่นางจะจิบนิดนึงแบบพอพอให้แบบให้หูว่าแบบจิบเสียนะ ช่วงนี้น้องฟิตหุ่นหนักคุมอาหารร่างกายเลยรับไม่ไหว ดื่มหนักจริงโอ้ ใช่นางฟิตหุ่น เจนนี่ดื่มอยู่นะดื่มแต่ดื่มไม่เยอะไงเราต้องรู้ limit ตัวเองแบบแก้วสองแก้วอะไรเงี้ยเราไม่เมา แต่ถ้าแบบเป็นโอ้เป็นสิบแก้วน็อกอะ ช็อกได้เลยนะ มันน่ะนะแบงค์เลสเตอร์เห็นไหม ขวดหนึ่งน่ะกุ๊กกุ๊กกุ๊กขวดหนึ่งน่ะ ตุยเลยอะตุยอะมันช็อกไงร่างกายมันช็อก มัน สั้น ที่กินเหล้าแล้วตุยก็ที่ที่เห็นเป็นข่าวก็มีแบงค์เลสเตอร์ใช่ไหมแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นพริตตี้อ่ะ อีกคนหนึ่งที่เป็นพริตตี้ ก็โดน ไปเอ่อ ไปรับงานเอ็นนี่แหละแล้วเขาให้กินเหล้าอ่ะ เขาให้กินเหล้าแล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้นะไอ้เอเจนต์มัน พาขึ้นคอนโดไป ไปเย่เย่อะ เออแล้วเย่เย่ยังไงไม่รู้เออพอผู้หญิงก็นอนแล้วก็ ก็ตุยไปเลยอ่ะ หนักกว่าแบงค์เลสเตอร์นะ คือ อีพวก พี่ดื่มไวน์ยี่ห้ออะไรครับ หลายยี่ห้อค่ะแล้วแล้วแต่ มันก็แต่ละวันก็ดื่มก็ หลายยี่ห้ออยู่นะ ลาลาเบล ใช่ลาลาเบล ลาลาเบลนั้นแบบโอ้โหปริมาณแอลกอฮอล์ที่ตรวจเจอในร่างกาย แบบสี่ร้อยป่ะ สี่ร้อยก็คือเกินกว่าร่างกายมนุษย์จะรับได้อะ อันนั้นคือแบบโอ้ แม่เจ้า น้องดื่มประมาณห้าครั้งค่ะเพียวๆแต่ทีๆช่วงเวลาสั้นๆอาจจะเมาไวใช่ร่างกายรับไม่ไหวให้ร่างกายรับไม่ไหวมันช็อกนะ ช็อกเลย เห็นเครื่องบินรบบ้างเปล่าครับ เครื่องบินรบมีค่ะ ที่เขาก็ฝึกบินอยู่ค่ะ
เอ่อที่จริงก็น่าจะให้หยุดร้องให้คนอื่นร้องต่อ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน เอ่อ คอยมันสั่งคอยหมั่นสังเกตดูเอา ใช่เห็นเจนนี่กระดก